เปิดพินัยกรรมของพระเยซูดู ดูว่าพระองค์ได้มอบอะไรให้กับเรา พี่น้องที่รักครับ อันนี้เป็นผลแห่งอัตลักษณ์ของพันธสัญญาใหม่ วันนี้เราจะดูกันอิสยาห์บทที่ ห้าสิบสี่ ข้อ สิบเจ็ด และข้อ สิบสาม พี่น้องจะเห็นอย่างชัดเจนว่าจริงๆแล้ว พี่น้องได้รับมรดกอะไรบ้าง สวัสดีครับพี่น้องที่รัก ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ ตอนนี้เราอยู่ในหัวข้อของการครอบครองแบบกษัตริย์ โอเค เป็นตัวแทนของพระเยซูคริสต์ด้วยการเข้าใจความสำเร็จของการเผยพระวจนะ คือถ้าเราจะครอบครองแบบกษัตริย์ เราต้องเข้าใจว่า โอเค การเผยพระวจนะในพันธสัญญาเดิมนั้นสำเร็จในพันธสัญญาใหม่สำเร็จที่พระเยซูคริสต์สำเร็จที่เราอย่างไง ให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้าวันนี้เราจะดูกันในอิสยาห์บทที่ ห้าสิบสี่ ข้อ สิบเจ็ด และข้อ สิบสาม พี่น้องที่รักครับ ในอิสยาห์บทที่ ห้าสิบสี่ ข้อ สิบเจ็ด บอกว่าไม่มีอาวุธใดที่ถูกทำขึ้นเพื่อต่อสู้เจ้าจะเกิดผล และลิ้นทุกลิ้นที่ลุกขึ้นต่อสู้เจ้าในการพิพากษาเจ้าจะเจ้าจะกล่าวโทษ โอเค แค่นี้ก่อน พี่น้องที่รักในในตอนนี้เนี่ย โอเค พูดถึงเจ้าก็คือพูดถึงเรา ดูต่อไปแล้วกัน โอเค บอกว่านี่คือมรดกของผู้รับใช้ของพระยาเวห์และความชอบธรรมของพวกเขานั้นมาจากเรา พระยาเวห์ตรัสอย่างนี้แหละ พี่น้องที่รักครับ ในตอนนี้เมื่อพูดถึงผู้รับใช้ของพระยาเวห์ไม่ได้หมายถึงผู้รับใช้เต็มเวลา แต่หมายถึงประชากรของพระองค์ โอเค คือสมัยก่อนเนี่ยใครเชื่อพระไหนก็คือเป็นผู้รับใช้ของพระนั้น โอเค ในความหมายนี้ก็คือผู้เชื่อหมายถึงพี่น้องทุกคน บรรดาผู้รับใช้ทุกคน พี่น้องที่รักที่สำคัญที่ผมอยากจะเน้นคือมรดกครับ มรดก โอเค ไม่ไม่ใช่บำเหน็จ มรดกเป็นสิ่งที่เราได้รับ ไม่ใช่เนื่องจากเราตายแต่บางคนตาย สิ่งนี้เกิดขึ้นเนื่องจากพระเยซูคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์ โอเค พินัยกรรมนั้นจะมีผลก็ต่อเมื่อคนที่ทำเสียชีวิตครับ โอเค และฉะนั้นในตอนนี้สิ่งที่เป็นมรดกซึ่งเกิดขึ้นจากพินัยกรรมที่มาถึงเราที่เป็นประชากรของพระเจ้า เนื่องจากเนื่องจากการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ใช่ครับ นั่นหมายถึงว่าพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ไปแล้ว ดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นของเรา มันคืออะไรครับ พระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงว่าไม่มีอาวุธใดที่ถูกทำขึ้นเพื่อต่อสู้เราจะเกิดผล ลิ้นทุกลิ้นที่ลุกขึ้นต่อสู้เราในการพิพากษาเราจะกล่าวโทษ พูดง่ายๆคือเอาศัตรูไม่สามารถชนะเราได้ครับ พี่น้องที่รัก แล้วเมื่อพูดถึงอ่านี่เป็นข้อหนึ่งนะ อันนี้เนี่ยพี่น้องที่รักตรงกับคุณสมบัติของอัตลักษณ์ หมายถึงเป็นผลมาจากอัตลักษณ์ของพันธสัญญาใหม่ก็คือ เนื่องจากเราได้รับการอภัยแล้วก็ไม่มีบาป พระเจ้าได้อภัยบาปของเราทั้งหมดและไม่จดจำบาป ไม่มีบาปให้จดจำเพราะพระฤทธิ์ชำระทั้งหมด และเนื่องจากเป็นแบบนี้ก็คือเราไร้ผิด พอไร้ผิดศัตรูก็เลยไม่สามารถที่จะลุกขึ้นต่อสู้เราในการพิพากษา โอเค ไม่สามารถที่จะ <laughs> ยิงลูกศรมาแล้วจริงๆเกิดผลถ้าเราเข้าใจความจริงข้อนี้พี่น้องที่รักครับ สิ่งนี้สอดคล้องกับ วิวรณ์บทที่สิบสองข้อสิบเอ็ดที่บอกว่าเรามีชัยชนะเหนือซาตานเพราะพระโลหิต และเพราะคำพยานพี่น้องเห็นยังฉะนั้นพี่น้องจะเป็นต้องเข้าใจและพูดจาให้สอดคล้องเพราะในที่สุดแล้วเมื่อเราพูดจาสอดคล้องมารซาตานไม่สามารถกล่าวโทษ มารซาตานนั้นซาตานจริงๆมีความหมายทำนองของการกล่าวโทษมันเป็นไอ้ขี้ฟ้องแต่พี่น้องจะเป็นต้องรู้ว่าเนื่องจากสิ่งที่พระเยซูกระทำ โอเคเนื่องจากพินัยกรรมโดยการทรงสิ้นพระชนม์เนื่องจากพระโลหิตโอเคเรามีชัยชนะเหนือมันซึ่งสิ่งต่างๆมันจะเกี่ยวข้องกับเศคาริยาบทที่สามถ้าพี่น้องจำได้ตั้งแต่สองข้อสองถึงข้อเก้าซึ่ง มารจะเข้ามาฟ้องแต่ในที่สุดแล้วพระเจ้าเนี่ยได้เปลี่ยนชุด โอเคได้เปลี่ยนชุดแล้วก็ใส่ชุดใหม่แล้วบอกว่าเขาเองเป็นลางหรือว่าจริงๆแล้วคือเป็นหมายสำคัญซึ่งจริงๆสิ่งที่เกิดขึ้นกับเศคาริยาก็คือเป็นสิ่งที่ เป็นการเผยชนะถึงเราพวกเรานี่แหละครับเป็นคนที่โดยพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์โดยการที่พระองค์ชำระโอเคเราได้รับการเปลี่ยนได้รับความชอบธรรมซึ่งทำให้มาร ไม่สามารถจะกล่าวโทษสิ่งต่างๆที่มันทำมาเพื่อต่อสู้เราไม่สามารถเกิดผล พี่น้องที่รักครับสิ่งนี้สอดคล้องกับลูกาบทที่สิบข้อสิบเก้าซึ่งเราเรียนไปด้วย โอเคว่าจริงๆแล้ว พระองค์ได้ให้สิทธิอำนาจกับเราที่จะเหยียบงูแมงป่องเหยียบเหนือสิทธิอำนาจทั้งหมด ไม่มีสิ่งใดทำอันตรายกับเราได้ครับพวกวิญญาณชั่วไม่สามารถทำถ้าตราบใดก็ตามที่เราเข้าใจและเหยียบอยู่เหนือมัน พี่น้องที่รักครับสิ่งนี้สอดคล้องกับยากอบบทที่สี่ข้อเจ็ดไว้พวกนี้เราจะลงลึกกันอีกทีหนึ่งโอเคที่บอกว่า พี่น้องจำได้ว่าต้องต่อต้องยอมจำนนกับพระเจ้าต่อสู้กับมาร แล้วมันจะหนีเราไปพี่น้องเห็นยังเราต่อสู้กับมารหัวหน้าของมันเมื่อเราต่อสู้มันต้องหนีเราเหนือกว่ามันฉะนั้นพี่น้องที่รักจงเข้าใจว่าโอเคนี่เป็นผลที่เกิดขึ้นจากการที่บาปเราได้รับการยกมันจึงไม่สามารถที่จะหาเหตุอะไรได้เพราะบาปของเราได้รับการยกหมดแล้ว ผลของผลของอัตลักษณ์ข้อนี้ทำให้เรามีสิทธิอำนาจเหนือวิญญาณชั่วผลของอัตลักษณ์ข้อนี้จริงๆก็คือทำให้เรากลับไปสู่การเป็นลูกของพระเจ้าซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับข้อหกก็ยิวแท้คือตัดธรรมชาติบาปออกไปแล้วก็ข้อสองก็คือการรู้จักพระเจ้าเป็นการส่วนตัวพี่น้องเห็นยังผลของการที่โอเคเราได้รับการยกโทษบาปนำมาถึงการที่เรามีชัยชนะอยู่เหนือวิญญาณชั่ว พวกวิญญาณชั่ว มารซาตานมัน <coughs> ได้รับสิทธิอำนาจจริงๆมันมีฤทธิ์นานแล้วโอเคแต่ว่ามันได้รับสิทธิอำนาจเนื่องจากอาดัมโดนหลอก แต่ขอบคุณพระเจ้าโอเคพระเยซูคริสต์อาดัมคนที่สองได้เชื่อฟังพระบิดาและกระชากสิทธินั้นคืนมาและปัจจุบันพระองค์อยู่ในกับเราพระองค์อยู่ในเราฉะนั้นพี่น้องจำไว้ว่าสิ่งแรกที่ทำให้เราโอเคเป็นผลของพินัยกรรมเป็นมรดก ของเราในฐานะประชากรของพระเจ้าก็คือวิญญาณชั่วไม่สามารถกล่าวโทษมันไม่สามารถทำอันตรายใดๆกับเราเนื่องจาก เรากลายเป็นประชากรของพระเจ้าเนื่องจากบาปเราได้รับการยกโอเคมันไม่มี มันไม่สามารถจะฟ้องอะไรได้เลยเพราะว่าคดีต่างๆจบไปแล้ว โอเคพระพระเยซูได้จัดการโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เมื่อมันเข้ามากล่าวโทษพระเยซูชี้ที่พระโลหิตแล้วบอกว่าผมจ่ายแล้วและนั่นเป็นสิ่งที่พี่น้องต้องทำก็คือยืนยันในสิ่งที่พระเยซูทำดูต่อไป บอกว่าและความชอบธรรมของพวกเขานั้นมาจากเราพี่น้องเห็นยังข้อสองที่พี่น้องจำเป็นต้องรู้คือความชอบธรรมของเราความชอบธรรมที่เราได้รับมาจากพระเจ้า ไม่ใช่มาจากเรา ไม่ใช่มาจากตัวเราเองพี่น้องเข้าใจไหมถ้าความชอบธรรมนั้นมาจากตัวเราเองนั้นมันก็จะเป็นกระแสสลับคือชอบธรรมบ้างไม่ชอบธรรมบ้างแต่ถ้าความชอบธรรมมาจาก โอเคมาจากพระเจ้าให้กับเรานั้นก็คือตลอดครับตราบใดก็ตามที่เราไม่โยนทิ้งบอกว่าเราสามารถโยนความชอบธรรมทิ้งครับเมื่อเราเลิกเชื่อฉะนั้นตราบใดก็ตามที่เรายังคงเชื่อพระเยซูคริสต์อยู่เราก็ชอบธรรมอยู่อย่างนั้นให้ผมได้ยินเราพูดว่าสิ่งนี้สอดคล้องกับโรมบทที่ห้าข้อหนึ่งซึ่งเป็นเพลงที่เราร้องตั้งแต่เด็กๆว่าเหตุนั้นเมื่อเราได้เป็นคนชอบธรรมด้วยความเชื่อพี่น้องเห็นยังรวมทั้งโรมบทที่สิบข้อสี่ก็พูดถึงอย่างนั้นว่า โอเคเพราะเหตุที่เราเชื่อในพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นจุดจบ ของธรรมบัญญัติเพื่อให้คนที่เชื่อได้รับความชอบธรรมพี่น้องเห็นยังฉะนั้นตราบใดก็ตามที่เราเชื่ออยู่เราได้รับความชอบธรรม แล้วอันนี้มีผลเยอะแยะเลยครับ อย่างเช่นคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังทำให้เกิดผลพี่น้องเห็นยังฉะนั้นพี่น้องจำไว้ว่ามรดกข้อที่สองที่เราได้รับนอกจากอันแรกที่มารซาตานศัตรูไม่สามารถกล่าวโทษเราได้เรามีชัยชนะอยู่เหนือพวกวิญญาณชั่วอันที่สองก็คือเราได้รับความชอบธรรมของพระเจ้าครับโอเคอันนี้เกี่ยวข้องกับ อัตลักษณ์ข้อหนึ่งก็คือบาปได้รับการยกเห็นยังเกี่ยวข้องกับอัตลักษณ์ข้อหกที่พระเจ้าได้ตัดธรรมชาติบาปเราออกแล้วเรารู้จักพระเจ้าเป็นการส่วนตัวให้ผมได้ยินเราพูดว่าฉะนั้นจำไว้นะอย่างน้อยสองข้อแล้วโอเคโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์มรดกที่พระเยซูมอบให้กับคุณโดยการที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ ซึ่งก็คือการที่คุณมีชัยชนะและมารซาตานไม่สามารถกล่าวโทษคุณได้ถ้ามารซาตานกล่าวโทษคุณมันจะสามารถปล้นเอาของคุณไปได้แต่ถ้าคุณเข้าใจคุณไม่ยอมคุณมีชัยชนะมันทำอันตรายคุณไม่ได้นะครับคุณเต็มไปด้วยชัยชนะคุณเป็นผู้ชนะทุกทิศ <laughs> โอเคบูเดงท่วมครับไม่ใช่บูเดงนองโอเครวมทั้งคุณเป็นสถานภาพของการเป็นคนชอบธรรมที่ไม่มีทางสูญเสียตราบใดก็ตามที่คุณเชื่อแล้วก็ไม่โยนไม่โยนความเชื่อของคุณทิ้งดังนั้นจงมั่นใจในความรอดมั่นคงในความเชื่อพี่น้องที่รักให้เรามาดูกันนิดนึงผมอยากจะให้เราดูในข้อสิบสามพี่น้องจะเห็นชัดเจนเลยว่า อ่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของพันธสัญญาใหม่เป็นเรื่องของคนที่อยู่ในพันธสัญญาใหม่แน่ๆบอกว่าดูนะและบุตรทุกคนของเจ้าจะได้รับการสั่งสอนจากพระยาเวห์และพวกบุตรของเจ้าจะมีสันติสุขเป็นอย่างมากพี่น้องเห็นยังสิ่งนี้สอดคล้องกับ พันธสัญญาใหม่พี่น้องจำได้ป่ะข้อสองอ่ะโอเคอัตลักษณ์ข้อสองก็คือว่าทุกคนที่อยู่ในพันธสัญญาใหม่รู้จักพระเจ้าหมด เห็นยังไม่ใช่ไม่ใช่นับถือศาสนาหรือว่าไม่ได้เป็นหลานพระเจ้าคือทุกคนรู้จักพระเจ้าหมดพี่น้องที่รักให้ผมอธิบายนิดนึงคำว่าบุตรทุกคนในที่นี้เนี่ย ในบริบทจริงๆพูดถึงซีโยนฉะนั้นบุตรทุกคนหมายถึง ประชากรของซีโยนซึ่งไม่ใช่หมายถึงประชากรของซีโยนในในโลกนะแต่ประชากรของซีโยนหรือเยรูซาเล็มของสวรรค์ ถ้าผมจำไม่ผิดตามที่กาลาเทียบอกซึ่งก็คือพวกเราเนี่ยครับพวกเราในฐานะที่เป็นโอเคในที่นี้เป็นลูกของซีโยนหรือลูกของเยรูซาเล็มสวรรค์ก็คือประชากรของพระเจ้าเนี่ยได้รับการสั่งสอนจากพระยาเวห์พี่น้องเห็นยังสิ่งนี้โอเคอย่างที่ผมบอก เป็นเรื่องคุณสมบัติข้อที่สอง จากอัตลักษณ์ของพันธสัญญาใหม่คือใครที่จะอยู่ในพันธสัญญาใหม่นะต้องอยู่ต้องรู้จักพระเจ้าเป็นการส่วนตัวไม่ใช่นับถือศาสนาไม่ใช่เป็นหลานพระเจ้าโอเคตามที่กล่าวไว้ในฮิบรูบทที่แปดข้อสิบเอ็ดและเยเรมีย์บทที่สามสิบเอ็ดข้อสามสิบสี่ผมยกข้อนี้มาเพื่อให้พี่น้องบอกว่ารู้ว่า ข้อที่เราได้เรียนกันไปก่อนหน้านี้คือข้อสิบเจ็ด โอเค ถึงสองข้อที่ว่า มารซาตานไม่สามารถกล่าวโทษเราได้มันไม่สามารถมีชัยชนะเหนือเรารวมทั้งการที่เราได้รับความชอบธรรมอย่างถาวรนั้นจริงๆแล้วอันนี้เป็นพันธสัญญาใหม่เป็นเรื่องของพันธสัญญาใหม่แน่ๆโอเคแล้วก็ข้อที่สามที่ผมบอกคือเราเนี่ยได้รับการสั่งสอนจากพระยาเวห์หรือรู้จักพระเจ้าเป็นการส่วนตัวแล้วบอกว่าและพวกบุตรของเจ้าก็คือพวกเราประชากรของเยรูซาเล็มสวรรค์เนี่ย จะมีสันติสุขเป็นอย่างมากพี่น้องเห็นยังโอเคนี่เป็น นี่เป็นข้อที่สี่ที่เราได้รับซึ่งจริงๆแล้วสอดคล้องกับอัตลักษณ์ข้อหนึ่ง สอง หกก็คือเนื่องจากเราได้รับการอภัย โอเคแล้วก็พระเจ้าไม่จดจำบาปของเราเนื่องจากเรารู้จักพระเจ้าเป็นการส่วนตัวพระเจ้าตัดธรรมชาติบาปทำให้เรามีสันติสุขสันติสุขแปลว่าอะไรคืนดีไงครับทำให้เราคืนดีจากพระเจ้าจากการที่เคยเป็นศัตรูโอเคเนื่องจากบาปถูกยกปุ๊บเรากลายเป็นคนชั้นเดียวกันกับพระเจ้ามีสันติสุขซึ่งจริงๆอย่างที่ผมบอกแล้วสันติสุขแปลว่าอะไรชาโลมสันติสุขคือสิ่งที่ดีทั้งหมดพี่น้องเข้าใจไหมชีวิตและสิ่งที่ดีทั้งหมดอยู่กับพระเจ้าฉะนั้นเมื่อเรากลับมาติดอยู่อยู่ที่ กลับมาติดที่พระเจ้าโดยพระเยซูคริสต์เนื่องจากบาปได้ถูกปลดไปสิ่งดีทั้งหมดก็มาถึงเราให้ผมได้ยินเราพูดว่าโอเค พี่น้องที่รักรวมทั้งให้ผมบอกอีกบอกอะไรอีกทีหนึ่งคือถ้าพี่น้องดูเนี่ยอิสยาห์บทที่ห้าสิบสี่คงไม่ต้องอธิบายนะ <laughs> ว่าถัดมาจากอิสยาห์ห้าสิบสามซึ่งพี่น้องรู้อยู่แล้วว่าอิสยาห์บทที่ห้าสิบสามเป็นเรื่องของการทรงไถ่ โอเคชัดเจนอันนี้ครับอิสยาห์ห้าสิบสี่เนี่ยเป็นเป็นผลของการทรงไถ่หรือคนที่อยู่ในพันธสัญญาใหม่ครับ ซึ่งอย่างที่เรารู้แล้วคือสองโครินธ์บทที่หนึ่งข้อยี่สิบพูดชัดเจนว่าพระสัญญาของพระเจ้าทุกข้อสำเร็จในพระเยซูคริสต์ เราครับเราเป็นผู้ที่ได้รับพระสัญญาเหล่านั้นที่พระเยซูกระทำรวมทั้งวิวรณ์บทที่สิบเก้าข้อสิบพูดชัดเจนว่าพระเยซูคริสต์เป็นหัวใจแห่งการเผยพระวจนะพูดง่ายๆคือการเผยพระวจนะต่างๆเล็งไปที่พระเยซูคริสต์ถ้าพี่น้องจะมีชัยชนะพี่น้องต้องเข้าใจถึงความสำเร็จของการเผยพระวจนะของพันธสัญญาเดิมที่สำเร็จในพระเยซูคริสต์ซึ่งพี่น้องเป็นคนที่ได้รับพระพรเหล่านั้นซึ่งจริงๆวันนี้สี่อย่างก็คืออันแรกครับศัตรูไม่สามารถมีชัยชนะเหนือเราได้เราชนะมันตลอดชนะตั้งแต่อยู่ในมุ้งข้อสองเราได้รับความชอบธรรมอย่างถาวรเพราะว่าไม่ใช่เป็นสิ่งที่มาจากเราเองแต่เป็นของพระเจ้ามอบให้ไม่มีทางสูญเสียถ้าเราไม่โยนทิ้งตราบใดที่เราเชื่ออยู่ข้อสาม เรารู้จักพระเจ้าเป็นการส่วนตัวได้รับการสั่งสอนจากพระองค์อันนี้เกี่ยวข้องกับการที่พระเจ้าใส่พระวิญญาณในเราด้วยรวมทั้งข้อที่สี่ก็คือ เรามีสันติสุขคืนดีกับพระเจ้าได้รับสิ่งที่ดีทุกประการชาโลมฮาเลลูยาเอาล่ะครับพี่น้องที่รัก ให้เราดูมุมซ้ายล่าง Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปลตามตัวรักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปลว่าภายในสามปีก็คือจะถึงปีสองพันยี่สิบแปด มีความสำคัญก็คือครบรอบสองร้อยปีที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทยเราตั้งใจจะสำแดงความรักต่อประเทศไทยด้วยตัวเลขหนึ่ง สามตัว หนึ่งแรกก็คือมีผู้เชื่อแท้หนึ่งล้านไม่ใช่คนที่นับถือศาสนาคริสต์ไม่ใช่หลานพระเจ้าแต่เป็นคนที่อยู่ในพันธสัญญาใหม่ ก็คือคนที่เชื่อว่า พระเยซูเป็นพระเจ้า มาในโลกนี้เพื่อช่วยคนบาปให้รอดใครก็ตามเชื่อ โอเคเชื่อว่าพระเยซูเชื่อพระเยซูเป็นพระเจ้าตายไม้แขวนถูกตัดถูกฝังเป็นขึ้นเขารอดแล้วครับโอเค ฉะนั้นจงมั่นใจในความรอดจงมั่นคงในความเชื่อถ้าพี่น้องเชื่อแบบนี้พี่น้องเป็นหนึ่งในห้าหกแสนคนโอเครวมทั้งมีศิษยาภิบาลผู้รับใช้ หนึ่งหมื่น มีคริสตจักร หนึ่งหมื่น แห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาลหนึ่งคนดูแลในคริสตจักรมีผู้เชื่อประมาณหนึ่งร้อยคนเราจะรวมกันแล้วมี คริสเตียนไทยจะมีหนึ่งล้านคนคนที่เชื่ออย่างถูกต้องแต่พี่พี่น้องที่รักให้ผมบอกเราถ้าวันนี้เราจะกลับใจใหม่ครับ แล้วเราจะเข้าใจความสำเร็จของการเผยชนะ โอเคแล้วเราจะรู้ว่าเราเป็นผู้ที่ได้รับ มรดกเหล่านั้นโอเคพินัยกรรมเขียนถึงเราและเริ่มดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อในสิ่งนี้ เราไม่จำเป็นต้องรออีกสามปีทุกปีเราสามารถเกิดผลทวีคูณเพราะว่าเมื่อเราเชื่อในข่าวประเสริฐแท้เราจะเต็มล้นไปด้วยฤทธิ์เดช โอเคสิ่งดีต่างๆจะไหลมาจากเราสิ่งที่เราเห็นคริสเตียนทั่วโลกการที่ไม่ค่อยเกิดผลเป็นเพราะมารมันชั่วมันได้บิดเบือนเอาธรรมบัญญัติของพระเจ้าและยัดเข้ามาในข่าวประเสริฐแล้วทำให้ข่าวประเสริฐเป็นข่าวประเสริฐบิดเบือนข่าวประเสริฐอื่นตามที่เปาโล เตือนเราแต่คริสเตียนส่วนใหญ่ซื่อบื้อและไม่เข้าใจว่าสิ่งที่คริสตจักรปัจจุบันกำลังทำอยู่คือเชื่อแล้วสอนว่าให้กลับไปทำตามธรรมบัญญัติไม่ใช่เพื่อความรอดแต่เป็นน้ำพระทัยนั่นเป็นการล่วงประเวณีเป็นการเล่นชู้พี่น้องดูในเม้นแรกโอเคอ่าน โพสต์สั้นๆนั้นที่เขียนว่าอุบายของมารความล้ำลึกของมารที่บิดธรรมบัญญัติเหมือนกับที่มันบิดอย่างอื่นของพระเจ้า แล้วก็หลอกให้คริสเตียนทำ หลอกให้คริสเตียนผิดวัตถุประสงค์พี่น้องไปอ่านรวมทั้ง โพสต์สองสามโพสต์อ่านให้เข้าใจแชร์ให้คริสเตียนที่คุณรู้จักช่วยกันแชร์แบ่งให้ศิษยาภิบาลให้อาจารย์ตามโรงเรียนพระคริสตธรรมฟัง ครับพวกเขาก็ถูกหลอกครับให้เขาเข้าใจเรื่องนี้เพื่อจะกลับใจใหม่และดำเนินชีวิตให้ผมบอกเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าใจเรื่องนี้แล้วก็ไม่ผสมพันธสัญญาเราจะเหมือนคริสตจักรยุคแรกเผลอๆมากกว่าแต่ไม่ได้หมายสำคัญก็อัศจรรย์เพราะว่าสิ่งที่มีฤทธิ์เดชอยู่ในข่าวประเสริฐแท้ ไม่ใช่ในข่าวประเสริฐเทียมเท็จที่บิดธรรมบัญญัติยัดใส่เข้าไป โอเคการทำตามธรรมบัญญัติหลังจากเชื่อพระเจ้าเป็นการเล่นชู้พี่น้องไปดูคำอธิบายนั้นจะชัดเจนเอาละพี่น้องที่รักครับให้เรามาดูหนึ่งที่สี่ขอบันหนึ่ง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 พี่น้องที่รักพี่น้องที่รักครับถ้าพี่น้องได้รับพร สอนขอบาทหนึ่งโอเคโอนมาให้ผมบาทหนึ่ง อย่างน้อยบาทหนึ่งบางคนบอกมากกว่าบาทหนึ่งได้ไหมได้ครับและขอพระเจ้าใส่ศูนย์เพิ่มและโยนกลับไปที่คุณอวยพรคุณพี่น้องที่รักครับจงช่วยกันมีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชาจงตั้งใจที่จะทำให้ประเทศไทยมาถึงพระเจ้าในรุ่นของเราโอเคตั้งใจประกาศกับคนรอบตัววันไหนที่ไม่ได้ประกาศส่วนตัว <coughs> มาเอาคลิปเอาลิงก์หน้าเฟซของผมไป เปิดโอเคประกาศแบบส่วนตัวประกาศแบบ ที่สาธารณะในกลุ่มของคุณอ่ะและเจอคนป่วยวางมือรักษาโรคครับเลิกกลัววิญญาณชั่วคุณไม่จำเป็นจะต้องมีการบำบัดปลดปล่อยคุณขับมันออกเลย เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่มีสิทธิ์ โอเคไม่มีความบาปอะไรที่มันสามารถอ้างได้คุณได้รับการยกทั้งหมดดำเนินชีวิตด้วยการรู้เรื่องนี้ ดังนั้นพี่น้องอย่าลืมถ้าได้รับพรสอนขอบาทหนึ่งโอนมาให้ผมบาทหนึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานกัน อธิษฐานเผื่อผมอย่างน้อยหนึ่งนาทีโอเคแล้วก็หกโมงสี่สิบห้าเนี่ยคลิปลิงก์เพลงนมัสการจะออก ให้พี่น้องไปดักฟัง แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์โอเครวมทั้งแชร์กันครับอยากจะมีส่วนร่วมอะไรพี่น้องที่รักให้เรามามีส่วนร่วมช่วยประเทศไทยนำประเทศไทยให้มาถึงพระเจ้าในรุ่นของเราจงมีชีวิตที่ขับเคลื่อนด้วยพระมหาบัญชาเข้าไปดูสิ่งที่อยู่ในช่องบ่อยๆโอเคในช่องนั้นคุณสามารถใช้ตั้งแต่ประกาศพระกิตติคุณติดตามผลแล้วก็ช่วยให้ผู้เชื่อเติบโตขึ้นด้วยข่าวประเสริฐแท้ที่ไม่ปนเปื้อนอะไรเลย ให้ผมได้ยินเราพูดว่าเอาละตอนนี้ให้เรามารับมหาสนิทซึ่งแปลว่าสนิทมากสนิทขนาดไหนเป็นหนึ่งเดียวกันครับโอเค เราได้ตายถูกฝังและเป็นขึ้นมาฟื้นขึ้นมาเป็นเจ้าสาวของพระเยซูคริสต์ เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ทั้งหมดที่พระเยซูทำทั้งหมดในพินัยกรรมนั้นเป็นของเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งนี้ พระเหตุพูดสิ่งนี้ว่าเราชัยโย พระโลหิตได้กลับทั้งหมดที่มารได้ทำโดยผ่านความบาป โดยเฉพาะตอนนี้สิ่งที่เราเน้นคือ การเชื่อพระเยซูคริสต์ทำให้เราได้รับการยกโทษบาป ทุกอย่างตลอดไทม์ไลน์จงมั่นใจในความรอดจงมั่นคงในความเชื่อ โอเคจัดเวลาดูด้วยกัน เขียนลงไปว่าเนื่องจากสิ่งที่คุณเรียนรู้คุณจะนำไปใช้ยังไง ในช่อง Facebook ใน YouTube เนี่ยช่วยกันโอเคเขียนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ช่วยกันแชร์ แล้วก็ทุกวันดักฟังพระคำแล้วเติบโตขึ้น คุณสามารถใช้สิ่งนี้ในกลุ่มเซลล์ คุณสามารถใช้สิ่งนี้ในการดูแลผู้เชื่อฮะเอาล่ะแล้วก็จำเริญขึ้นครับทุกวันให้มาทำลองดูสักสิบวัน ผมป่าวประกาศว่าสิ่งดีมาถึงชีวิตของคุณการหายโรคมาถึงชีวิตของคุณโอเคน้ำพระทัยพระเจ้ามาถึงชีวิตของคุณการปลดหนี้มาถึงชีวิตของคุณเอาละตอนนี้เราพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดพูดดังๆพูดดังๆชาโลมโอเคสิ่งที่ดีทั้งหมดมาถึงชีวิตของคุณพระคุณใหญ่มาถึงชีวิตของคุณเรียบร้อยแล้วดำเนินชีวิตด้วยการตระหนักรู้เรื่องนี้ยืดอกไว้อย่าดำเนินชีวิตเหมือนผู้แพ้จงเป็นผู้ชนะผู้ชนะผู้ชนะในนามพระเยซูคริสต์อาเมนวู้ฮู้